ดราม่าน้ำมันลิตรละยี่สิบเอ็ดบาท โอ้โหทุกคนครับผมหลังจากลงสองคลิปที่แล้วไปก็เกิดดราม่านะครับผมน้ำมันลิตรละยี่สิบเอ็ดบาทหลายๆคนก็บอกว่าน้ำมันเถื่อนหรือเปล่านะครับหลายคนบอกว่าซื้อที่ไหนนะครับจะเอามาใส่รถบ้างใส่เรือบ้างทุกคน ผมจะบอกแบบนี้นะทุกคนนะครับผมว่าน้ำมันถูกต้องตามกฎหมายนะทุกคนนะครับเสียภาษีนะครับของกรมสรรพสามิตเรียบร้อยทุกคนนะครับผมเป็นน้ำมันเขียวนะครับผมใช้สำหรับเรือเดินประมงเรือกลางทะเลเรือเดินประมงทุกคนเป็นเรือประมงนะครับใช้สำหรับอ่าเอาง่ายๆว่าน้ำมันเขียวเนี่ยคือมันต้องมีบัตรทุกคนมันต้องมีใบนะครับต้องต่ออนุญาตทุกปีนะครับผมนะครับเสียภาษีนะครับทุกคนเสียภาษีถูกต้องนะครับผมเป็นน้ำมันเขียวกลางทะเล นะครับวันนี้ทุกคนนะครับผมก็พายุแรงนะครับวันธรรมดาสบายๆแต่ก็หัวฝนเยอะมากทุกคนเป็นลมพายุหัวฝนนะครับผมฝนตกหนักมากนะครับผมแต่ปลาก็เยอะนะครับผมปลามันจะชอบมากนะเวลาลมลมฝนฝนทุกคน ทุกคนครับอันนี้ผมครอบไปทุกคนหน้าวางนะครับอันนี้ครอบหน้าวางไปทีเดียวพันกว่าโลทุกคนนะครับเอาเกือบไม่ขึ้นนะพันกว่าโลทุกคนดูอันนี้ก็เป็นปลา ปลาแป้นนะปลาแป้นนะแป้นบางนะแป้นบางก็คือว่าเราจะทำส่งโรงงานปลาไก่ทุกคนเราก็เก็บไว้ทุกคนไปส่งโรงงานปลาไก่โลละเจ็ดบาทแปดบาททุกคนแล้วแต่ความสวยนะครับผม อ่าวันนี้ก็วิถีชีวิตชาวมงไม่มีอะไรมากมายทุกคนบ้านบ้านธรรมดานะผมก็มามาอธิบายเรื่องน้ำมันเขียวกันทุกคนน้ำมันลิตรละยี่สิบเอ็ดบาทนะถ้าใครสงสัยตรงไหนทุกคนก็สอบถามกันได้ทุกคนแต่ถ้าใครทำเรือประมงนะครับก็ไปต่อใบน้ำมันเขียวทำใบน้ำมันเขียวได้สามารถลงน้ำมันกลางทะเลลิตรละยี่สิบเอ็ดบาทได้ทุกคน นะแต่ปีที่แล้วนะก็ลิตรยี่สิบแปดนะตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็ดบาทนะปีนี้ดีหน่อยชาวประมงได้ชื่นใจกันหน่อยทุกคน โอ้ยวันนี้วันสบายๆทุกคน นะครับปลานี้ใครถามว่ากินหรือทิ้งนะครับไม่ได้ทิ้งนะทุกคนกินได้นะครับอันไหนอันไหนกินก็กินอันไหนที่เหลือก็นำไปขายทุกคนดูมันจะมีปลานั้นด้วยทุกคนเซกลาตัวเล็กนะครับทุกคนเซลาตัวเล็กอันนี้เป็นหมึกเซลล์นะครับหมึกหมึกเซลล์สวยๆเลยทุกคนหมึกเซลล์สวยๆเลยนะครับคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ได้ไปนิดหน่อยนะครับหมึกก็ได้ไม่เยอะนะครับอันนี้เกรดกินดิบได้เลยทุกคนเกรดกินดิบได้เลยอ่านะหลายๆคนก็ไม่เคยตกหมึกไม่เคยล่องเรือลงทะเลนะครับผมก็อยากให้หลายๆคนนะผมก็ได้มีโอกาสนะผมได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงนะครับสักครั้งในชีวิตทุกคนว่ามันทำงานกันยังไงนะผมมันสุขสบายนะหลายๆครั้งที่ผมทุกข์ผมเศร้าผมเหงาผมเซ็งทุกคนผมลงทะเลผมหายหมดเลยทุกคนเหมือนกับมันคล้ายๆธรรมชาติบำบัดทุกคนมันมีความสุขนะมันสบายใจสบายกายทุกคน มันไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องแข่งขันกับใครทุกคน นะครับผมไม่ว่าเราเหนื่อยมาจากไหนพอเราลงทะเลปุ๊บมันเหมือนกับว่าเราไม่มีคู่แข่งนะครับเราไม่มีแบบยังไงไม่มีความกังวลใจไม่มีแบบต้องให้คิดว่ารถจะติดหรือเปล่าอะไรจะหรือเปล่าจะกินอะไรทุกคนมันมันมันใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากอยู่ง่ายกินง่ายสบายๆวิถีชีวิตชาวประมงทุกคน นะครับขั้นตอนนี้ผมก็ นี่แค่เท่านี้นะครับทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็เลือกหมึกเลือกปลากันนะผมเดี๋ยว อี พี หน้า ผมจะพาทุกคนมาออกหาหมึกกันใหม่นะครับทุกคน อี พี นี้ก็จบกันไปน้ำมันลิตรละยี่สิบเอ็ดบาททุกคนเสียภาษีถูกต้องตามกรมสรรพสามิตเรียบร้อยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคุณมากๆทุกคนสวัสดีครับ